สวัสดีจ้า Benchawan Chaiyaphum เด้อ นี่วันนี้อีกวัน พาดูหิมะจ้า ขาวเต็มเลยจ้าเห็นปะ สวย ไปเมืองมา พาดูหิมะ ลื่นลื่น เป็นน้ำแข็งแล้วจ้ะ โอ้โหโหโห สวยสวย พาชมหิมะอีกวันเด้อจ้า ลื่นๆหน่อยนึง ภูเขา สวยจ้ะ ทุกอย่างกำลังจะเป็นน้ำแข็ง แสงแดด สวยงาม เดินไว้พอได้ <laughs> การลื่นจ้ะ นี่นะเห็นปะนี่ เลื่อนเป็นน้ำแข็งไว้นั่นแหละจ้ะนี่ เนี่ยเห็นปะนี่ ลื่นจ้ะนี่เป็นน้ำแข็ง จ้า พาชมเมืองหนาว ประเทศนอร์เวย์ พระอาทิตย์เที่ยงคืน จ้ะ โอ้ยหนัก แป๊บนึง ต้นไม้ ดูต้นไม้จ้ะงามบ่ นี่ ดูเขามาไถ จ้ะ ชมหิมะเลยจ้า เขา จ้ะ เห็นบ่ภูเขา เป็นอะไรที่สวยแต่หนาว หนาวมากๆ เข้าหลังบ้าน ดูดูหิมะด้วยจ้ะ สุดยอด ดูเมือง เมืองนี่เป็นสีขาวไปหมดแล้วจ้ะ รอยรถไถเขามาเกตให้ ดูมีคนมาเกตบ้านให้หรือยัง นี่จ้ะรถหลังบ้านบ้านมองไม่เห็นละ บ้านเป็นสีขาวหมดเลย พระอาทิตย์สวยอยู่นู่น จะหมายไหมเนี่ย อ๋อเขามาเกตดินให้เขามาเกตหิมะให้ จดหมายไหม สงสัยวันนี้ไม่มีจดหมายจ้ะ เขามาเกตหิมะดูดูจดหมาย <laughs> โอ้ เกตให้บ่สะอาดเลย จ้ะทางขึ้นบ้าน สุดยอด อันนี้ก็จะเป็นอ่า อะไรอะ น้ำแข็งจ้ะถ้า จักหน่อยก็จะเป็นน้ำแข็ง ถ้าเป็นอัน ถ้าแดดแดดแล้วก็ มันจะแข็ง พอแข็งแล้วมันก็จะจับแล้วก็จะเป็นน้ำแข็งแล้วมันก็จะลื่นจ้ะถ้าสมมติว่าหิมะแล้วฝน มันก็จะโอเค แต่ถ้าหิมะแล้วแดดนี่มันจะแข็งทันทีเลยจ้ะ ก็จะลงยากก็ที่ได้ถลายถลายถลาย ดูตรงนู้นงามงามจ้ะเห็นปะ ตรงแสงแดดนะจ๊ะ นี่วิวบ้าน พาชมหิมะเด้อจ้า ฝากกดติดตามชัยภูมิเบญจวรรณหนึ่งเด้อจ้า นี่จ้ะดูหมู่บ้านเป็นสีขาวเบิด ดูต้นไม้ ดูผลไม้ <laughs> ดูจะพาไปดูรถ ตอนนี้หิมะท่วมรถไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวจะพาไปดูรถ สุดยอด ยังหนาว จะพาไปดู ปวดแขน เห็นไหมจ้ะนั่น คนน้อยมากเล่นไอ้สเก็ต เขาเรียกว่าอะไรสไลเดอร์อะไรนี่แหละจ้ะ ไฟไอ้นั่น ไฟคริสต์มาสมันพัง โอ้วันนี้ก็ลืมซื้อ โอ้ยขึ้นยาก นี่จ้ะต่อไปมันก็จะเป็นน้ำแข็งด้วยนะจ๊ะ ปีปีไหนเนาะ มันพระอาทิตย์งามงาม เห็นไหมจ้ะ สวยแท้ พระอาทิตย์ยังสวยเลยวันเนี้ย สวยจัง ไม่แน่ใจมันจะมีแสงเหนือไหม นี่หลังบ้าน เดี๋ยวหิมะเยอะๆบ่เห็นต้นไม้แล้วเขาก็ จิพากันอัน มาสกีได้นะจ๊ะ ฝากกดติดตาม Benchawan Chaiyaphum ดังเด้อจ้า จ้ะวันนี้พาชมหิมะอีกวันเด้อจ้ะ วิวจ้ะ วิวบ้าน จะได้มาติดไฟ จะได้มาติดไฟหิมะกับต้นไม้ ดูรถ รถสองคัน หิมะท่วม หิมะท่วมรถ จ้ะ หิมะท่วมรถ โอ้ยสุดยอด จ้า ฝากกดติดตาม Benchawan Chaiyaphum ดังจ้าสวัสดีจ้า <laughs>